สวัสดีครับ Kicks Fresh ครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมา unboxing ผลงานระหว่าง Nike และ Off-White ในรุ่น airpresto นะครับผมซึ่งเป็นสีสองเตรียมดูได้เลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยเรา
ใช่ พูดกันไปแล้ว
พูดกันไปแล้วทีนี้เนี่ยสีสองเป็นสีอะไรจริงๆไม่ต้องบอกแน่รู้แหละเอาง่ายๆโอเคเดี๋ยวช่างโอ๊ตอันนี้ออกเมื่อไหร่คู่นี้
ครับ ครับผม อันนี้ออกวันประมาณวันวันที่ทั่วโลกนะ worldwide วันที่สาม
สามน่าเป็นวันศุกร์
สามสิงหาแต่เมืองไทยอ่ะเลื่อนเลื่อนเป็นวันที่สี่
สามสิงหาวันศุกร์อืมถ้าเลือกเป็นวันที่สี่ก็เป็นวันเสาร์
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์นะครับจริงๆก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับกล่องเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมอันนี้เป็นไซส์เก้าอย่างที่บอกว่าเพสโต้เนี่ยไม่มีไซส์ครึ่ง
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
อ่าถ้าใครใส่ไซส์ครึ่งเนี่ยให้บวกไปเลย
ก็บวกไปอีกไซส์หนึ่ง
เก้าครึ่งก็เป็นสิบแปดครึ่งก็เป็นเก้าไปเลยดีกว่าง่ายๆไม่ต้องลดนะครับเพราะว่ามันไม่มีไซส์ครึ่ง
ครับผม ใช่
นะครับก็เปิดมาเหมือนเดิม
ปั๊บ
กล่องพับด้านในออกด้านนอกด้านนอกนะครับแล้วก็จะมีกระดาษห่อ
กระดาษ
ของโลโก้ระหว่าง Off-White และ
ออฟไว้
Nike
ใช่
แล้วก็มีอีกหนึ่งชั้นเป็นสีขาว
ขาวล้วนปกติ
นะครับ นี่ รองเท้าก็เป็นสีขาวอ่านี้เราบอกเลยดีกว่าสีขาว
ใช่ เป็นเป็นรองเท้าที่ที่หลายๆคนก่อนมันจะออกน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วใช่
ใช่เพราะมีภาพหลุดมาตลอด นะครับสีเนี่ยก็จะมีไอ้เชือกพิเศษจะมีสีส้ม
สีส้มครับ
เชือกเชือกสำรอง
อ่าเชือกสำรองจะมีแค่สีส้มนะ
อ่าสีส้ม สีเดียวอ่า
สีเดียวนะครับ
ข้างในก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรนะครับ
โอเค
แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็คือเข้าไทยด้วย
กล่อง ใช่ครับ
นะครับเข้าไทยด้วย
คู่นี้ก็รู้สึกว่าเราจะได้ในไทยนะ คู่นี้ได้ในไทย
ใช่แล้วก็ราคานะครับถ้าใครสนใจเนี่ยที่สำหรับ แอล ที ดี มีขายนะครับก็มีทุกไซส์เลยก็อยู่ที่
ใช่
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อที่เรา ชัวร์ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยจะปลอมจะอะไรรับประกัน
ใช่หลับตาซื้อก็ได้ครับ
ใช่ครับเพราะของเราเนี่ยเราเช็คตลอดนะครับทุกอย่างชัวร์หมด
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้ airpresto สีขาว ตอนแรกเราสีดำใช่ป่ะแล้วก็มาสีขาว
ใช่
ทีนี้เนี่ยพอเราพอเราดูเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าขาวเนี่ยมันมันสวย
ต้องสวยกว่าอยู่แล้ว
ใช่อันนี้เดี๋ยวผมขอวาง
เป็นเรื่องปกติของในบรรดารองเท้าทั้งหลายที่ที่มีการออกออกมาเนี่ย สีขาวยังไงก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งแทบจะตลอดอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามันจะมีความด้วยความที่มันคลีนเนี่ยมันทำให้ดูเด่นทำให้ดูแบบ
ใช่
ใส่แล้วมันดูดูพุ่งเข้าเข้าตาเวลาที่เรา
ใช่
match matching กับพวกเสื้อผ้าปุ๊บเนี่ยโอเคเสื้อกางเกงอาจจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่แต่พอจะเป็นสีรองเท้าขาว เด่นเลยแต่แต่ต้อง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 ว่าเสื้อกางเกงห้ามขาวนะถ้าขาวปุ๊บมันจะกลืนหมดเลย
หล่อ ใช่
มันจะกลายเป็นมิติเดียวแต่ถ้าเราใส่ไว้กางเกงสี indigo เอยหรือสีดำเอยเสื้อเป็นสีอื่นปุ๊บเนี่ยรองเท้าเท้าเด่นเลยสวย นะครับ ก็ สำหรับวัสดุเนี่ยก็เหมือนกับตัวสีดำที่เราเคยรีวิวไปนะครับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเราพูดอีกสั้นๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับเผื่อใครที่ไม่พลาดเอาง่ายๆพลาดไปเพิ่งมาดูอันนี้อันแรกนะครับก็หลักๆเนี่ย
ครับผม
upper ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผ้า mesh นะครับซึ่งอันนี้เป็น
ใช่
mesh ที่แบบว่าจะมีรูค่อนข้างใหญ่คล้ายๆรากบัวเหมือนที่เราบอกไป
ห่างเลย นี่
นะครับ
จะยืดหยุ่นได้นะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะ mesh เป็นสองชั้นก็คือชั้นบนเนี่ยจะจะจะหนากว่าแล้วก็ตัวรูเนี่ยก็คือจะเป็นตามที่เราเห็นอันนี้
ใช่ครับ
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นรูขนาดเท่าๆกันนะครับทั่วหมดเลยเป็นสองชั้นนะครับอันนี้แล้วก็ผ้าจะมีความยืดหยุ่นนะครับ upper ทั้งหมดเลยนะครับเป็น mesh นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ในส่วนของลิ้นลิ้นเนี่ยอย่างที่เราก็คือพอบอกไปว่าเขาจะเอาฟองน้ำตรงเนี้ยมาเย็บทับกับตัวเดิมถ้าใครมี airpresto เนี่ยก็จะเป็นเออก็จะเห็นก็รู้ว่าโอเคเดิมๆมันคืออย่างนี้
คือถ้าถ้าถ้าเป็นเพสโต้รุ่นทั่วไปก็จะมีแค่ด้านในที่เป็นด้านใน
ใช่
แต่พอเขา Off-White หยิบมาทำเนี่ยจะมีการหยิบแผ่นฟองน้ำเป็นชิ้นเนี่ยมาประกอบ
ใช่ ง่ายๆคือเป็นลิ้น
ใช่
ใช่ก็คือว่าอันเนี้ยเราก็เห็นตั้งแต่ตัวแรกและตัวเวอร์ชันหนึ่ง
ใน The เทน
อันนี้เป็นวี
ก็ก็เป็นแบบนี้
สองใช่ ใช่นะครับส่วนฟองน้ำจะเป็นสีออกฟ้าๆหน่อยนะครับสีออกฟ้าๆหน่อยสีออกฟ้าๆหน่อยอันนี้นะครับแล้วก็ตัว label ก็เหมือนเดิมนะครับสีขาวแล้วก็ปักด้วยโลโก้ Nike นะครับ
ได้สีแดง
ได้ทอใช่ได้แดงก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตก็คือว่าถ้าเป็นของของแท้เนี่ยเราจะเห็นเป็นเหลื่อมๆแดงๆตรงตรงสีตรงสีตรงตรงทอที่เป็นสีขาวเหลื่อมๆแดงๆขึ้นมาแต่ถ้าเป็นของของปลอมจะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ เป็น เป็นลักษณะเหมือนสีตกด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแดงไงแต่ถ้าเป็นของปลอมที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่เห็นเป็นเหลื่อมๆแดงๆอย่างนี้
เรียบร้อย
ใช่อันนี้คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งข้อสังเกตส่วนสวูทก็จะเป็นสีออกสีแทนๆน่ะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตชัดๆก็ได้เดี๋ยวจะมีเนี่ยเป็นสีออกแทนๆน่ะ
น่าจะเป็นสีเดียวกับตัวตัวตัวแดะสีดำมั้ง ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดหรือ
สีดำสีดำมันจะออกครีมอ่อนกว่าถ้าจำไม่ผิด
ต้องต้องมาเทียบกันดูอีกทีนะผมว่า
ใช่ต้องเทียบกันดูอีกทีหนึ่งครับแต่อันเนี้ยคือว่าเป็นสีออกออกแทนเลยออกแทนแบบแทนกึ่งกึ่งน้ำตาลเลยประมาณน้ำตาลอ่อนประมาณเนี้ยนะครับส่วนวัสดุตรงนี้ตรงที่ล็อกเชือกก็เป็นเป็นยางใสๆนะครับสีขาว
ใช่ น่าจะออกแทน
sticky note นะครับสีส้ม
ส้ม
strap นะครับก็จะเป็นวัสดุผ้านะครับแล้วก็จะพิมพ์คำว่า Air แต่อันนี้เนี่ยพิมพ์ Air หนาเลยแล้วก็เป็นสีดำเงา
ใช่ครับ หนาหนา
ใช่พิมพ์ Air หนาก็ Air หนาแล้วก็สีดำเงาส่วนปลาย strap ก็จะเป็นหนังคุณภาพดีแล้วก็มีโลโก้ Nike นะครับตรงนี้ strap
ได้
เปิดได้เหมือนเดิมนะครับจะดีไซน์การแต่งตัวยังไงก็ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ส่วนด้านใน lining ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเป็น mesh เหมือนกัน แต่ว่าอีก texture หนึ่ง
เป็นรู
คือใช่เป็น texture ที่ว่าไม่เหมือนกับทาง upper ทั้งหมด
เป็นรูที่ค่อนข้าง
เป็นรูที่ใหญ่
กลมๆนะ
กลมๆ
กลมๆ
กลมๆ แล้วก็ใหญ่ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ก็อันนี้เนี่ยถ้าเป็นวัสดุแบบพวกอย่างเงี้ยแนะนำก็คือว่าเวลาน้ำซึมเนี่ย มันจะซึมเข้าไปทั่วหมดเลย อันนี้ต้องระวัง
ใช่มันจะดูดเร็วมากอันเนี้ย
และอย่างหนึ่งคือสีขาวเนี่ยเป็นสีที่สวยก็จริงแต่ว่าเรื่อง สกปรก
การดูแลรักษานี่ค่อนข้างที่จะยาก
รักษาจะยากนิดนึง ใช่นะครับ อันนี้ ก็อันนี้เดี๋ยวอัน upper น่าจะน่าจะใกล้หมด
คือเทคนิคการใส่รองเท้าสีขาวนะผมว่าอย่าใส่ให้โดนน้ำดีที่สุด
ใช่ ต้องดูสภาพอากาศนิดนึง เปิดพยากรณ์มา เฮ้ย วันนี้ตกไหม ถ้าไม่ตกโอเค
ห้ามใส่เลยเด็ดขาด
ถ้าไม่ตก ถ้าไม่ตกใส่ แต่ถ้าตกปุ๊บห้ามห้ามเลย
ใช่
ส่วนด้านในนะครับ ก็จะพิมพ์เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ ตาม detail ที่เขาเคยทำมาตลอดนะครับ เราก็ไม่อยากพูดมาก แต่ว่า ถ้าเป็นผ้า mesh เนี่ย ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ อันนี้
เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่า
ปกติ
เหมือนของของไม่เรียบร้อยมันจะดูไม่เรียบร้อยนิดนึงเพราะด้วยวัสดุด้วยด้วยสีมันจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วครับ ส่วนในส่วน midsole จะเป็น midsole สีขาว เป็นขาวแต่ออกอมฟ้าๆนิดนึงเอานิดเดียวนะ เป็นเฉดนิดเดียว
ใช่
จะไม่ขาว clean แบบแบบตัว strap นี้ อันเนี้ย strap นี่ขาว clean ขาวจั๊วะเลย แต่เนี้ยเป็นขาว นะครับ นี่ก็ขาวเหมือนกันทั้งหมด แต่เป็นอมฟ้าๆนิดเดียว ส่วนเอาโซ เอาโซก็จะเป็น สีขาวเหมือนกันนะครับ อมฟ้านิดนึง ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลังรองเท้าด้านในนะฮะ ไอ้ด้านนอก
เป็นยางสีดำ
ปกติครับเป็นยางสีดำ เป็นยางสีดำเลย วัสดุเนี่ยคนละแบบ
ครับ
คนละแบบกับตัวนี้ กับตัวนี้นะ ถึงแม้เอาโซเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าวัสดุเนี่ย พื้นผิวเนี่ยคนละแบบกันเลยนะครับ
ใช่
คนละแบบกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ก็ค่อนข้างจะเบานะครับ เหมือนเดิมที่เราเคยบอก เบามากส่วน
ตามสไตล์เพสโต้
zip tie ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยอันนี้ ก็เป็น สองพันสิบเจ็ด
เป็นตอกสองพันสิบเจ็ด
ซึ่งถึงแม้จะขาย สองพันสิบแปด
อ่ะฮะ
แต่เขาก็ยังเป็น สองพันสิบเจ็ด แสดงว่า
คือคือเราเข้าใจว่ามันมันมีการทำมาไว้ก่อนแล้ว
น่าทำไว้ก่อน แต่เพิ่งมาขายปีนี้นะครับ ก็ส่วน insole
ก็
insole ก็ดึงออกได้เหมือนกับตัวดำแหละ
เหมือนกับสีดำ ก็ไม่มีอะไรก็ก็เหมือนกับสีดำแหละ
วัสดุนะ เบาๆนิ่มๆเหมือนกัน
ครับใช่
เหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วัสดุเดียวกันเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีออกนี้ ฟ้าๆน้ำเงินนิ่มๆนะครับ ตรงนี้
คือเรื่องวัสดุต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาโอเวอร์วิวกันให้ดูอีกครั้งละกัน
ใช่ หลักๆก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันก็ก็เหมือนกับตัวตัวดำ
ตัวดำ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะโอเวอร์วิวกันนะครับ ว่าอันเนี้ยมันสวยงามขนาดไหน แล้วก็เราจะมา ติดฟิล์มพ่นสเปรย์ on feet แล้วก็พูดถึง
แล้วก็พูดถึงการดูแลรักษาครับผม
ใช่ โดยช่างโอ๊ตแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
That thing so thick, I cut my dick and puff that blunt. Lay back in the A C high as hell. Swallow that grapefruit, now I'm drunk. We pull over to the pit stop, parking lot, scope in the bridges, hoe. Then we try to sweat, but that's not me. So I find me a spot, grab my cash, but throw it in peace. Put the flame to another blunt and let back my electric seats. Box thing so clean, big real gold teeth on the dashboard, shiny gold Cadillac. We watch me cheap a quarter O before I even start to go. In the club, where's the girls? The D C Queen is right next door. Here comes a hoe. Thinking she can't get a first. Then she asked me what's my name, and I'm riding in that purple thing. She know goddamn well who I am. But since she wanna play, I play in response by telling her my name is Ray. Never give her hoe your real name when you first meet her. Never tell her.
ครับผมก็ on feet กัน
เรียบร้อย
สวยนะนะออสรู้สึกไงบ้าง
คลีนครับ
นะ
สำหรับผมเนี่ยรองเท้าสีขาวยังไงมันก็หล่ออยู่แล้ว
ใส่แล้วมันขึ้นก็ถ้าถามว่าดำกับขาวเนี่ยขาวน่าสวยกว่า
ใช่ ใช่ครับแน่นอน
สวยกว่าสวยกว่าแบบสวยกว่าอย่างเห็นเห็นเห็นได้ชัด เพราะว่าแต่ทีนี้เนี่ยคือถ้าเราตามพวก ไอ จี พวกเอ่อ Virgil แล้วก็พวกเซเลบบางคนเนี่ยเขาเอาเนี่ยไปย้อมนะสีขาวเนี่ย
ใช่มันมี
ไปย้อม
ภาพภาพหลุดมาเยอะมากเลยช่วงเนี้ย
ใช่ ไปย้อมพวกศิลปินต่างๆเนี่ยเอาไปย้อมไม่ว่าเป็นย้อมสีรุ้งนะไปย้อมสีรุ้งย้อมแบบเป็นสีกาแฟอย่างเงี้ยออกน้ำตาลแทนๆหน่อย
ใช่ ใช่ใช่เอาไป custom เต็มไปหมดเลย
ใช่สวยสวยเลยอ่ะแล้วก็เอาง่ายๆว่าถ้าให้เลือกเนี่ยจริงๆถามก็เลือกยากแต่ถ้าเลือกอันเดียวก็สีขาว
สีขาวครับ
แต่ถ้าไม่คิดมากก็สองสีนะครับอันนี้ไซส์ก็เหมือนกันเหมือนเดิมถ้าใครเคยใส่เพสโต้ก็ใส่ไซส์นั้นนะครับอันนี้ก็ตรงไซส์ง่ายๆนะครับกางเกงก็อันนี้ทุกอย่างเลยนะขาสั้นขายาว track pants sweatpants ได้หมดอันนี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่หาแต่งตัวได้ง่าย
ใช่ ได้ทั้งขาสั้นขายาว ครอบคลุม แล้วก็เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่อันนี้ถือว่าจ้าบจ้าบเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมถุงเท้าของเรานะครับมีให้เลือก สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราใส่ถุงเท้าเราตลอดในการ on feet เพราะว่ามัน match กับรองเท้าแทบทุกรุ่นเลยดีกว่า
ใช่
ง่ายๆ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่า โอเคว่าสีขาวเนี่ยบำรุงรักษาจะยังไงบ้างนะครับผม
ครับผม คืออย่างแรกเลยเราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วก็คือต้องติดฟิล์มก่อนซื้อมาครั้งแรกก่อนใส่เนี่ย
อืม ใช่ ติดดีนะอันนี้ติดดีเลยพื้นติดอันนี้ติดดีเลยโอเคเลยไม่มีปัญหา
ใช่อันนี้ติดได้ไม่มีปัญหาครับ ติดฟิล์มได้หมดส่งมาที่ Kick Fresh
Kicks Fresh เรานะครับ
ได้ตลอด
แล้วเราดูแลตลอดมีปัญหาขาดนิดขาดหน่อยไปหน่อยเราซ่อมให้ฟรี
ครับผม ซ่อมให้ฟรี
ครับ
แต่ว่าการติดฟิล์มเนี่ยผมผมจะย้ำตลอดก็คือเรื่องหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำอันนี้สำคัญมากครับผม
น้ำสำคัญบางคนไปลุยนะ ไม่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 ได้
เพราะว่า ห้ามห้ามเลยดีกว่า
ใช่
คือถ้ามันโดนน้ำมาเนี่ยไอ้เวลาเราซ่อมให้เราซ่อมให้ฟรีเนี่ยเราซ่อมต่อไม่ได้ทีนี้ก็ต้องมีการติดใหม่หรือซ่อมมีค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้
อืม ใช่เพราะว่าน้ำเนี่ยมันค่อยๆเลาะแล้วนึกออกไหมว่าลิ่งรูเล็กๆอ่ะ
ครับ ใช่
มันสอดแทรกเข้าไปได้หมด แล้วมันจะแบบไปขังข้างในแล้วบางทีมันจะล่อนได้นะครับ อันนี้หลีกเลี่ยงเลย ยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วย
ใช่
อ่า แล้วก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเรื่องเรื่องลุยน้ำ
ก็ ก็ ช่วงนี้ก็หยิบคู่ที่มันแบบเหมาะเหมาะสมกับสภาพอากาศนิดนึงอย่างอย่างรองเท้าประมาณนี้สีขาวแบบเนี้ยผมว่าก็ก็อย่าใส่เลยครับช่วงนี้ก็ถอดเก็บไว้บ้าน
ใช่ ใช่ หรือไม่มีอีกที่วิธีนะ พกรองเท้าคู่ไหนก็ได้หรือรองเท้าแตะได้นะครับไม่ในเป้ในกระเป๋า
ใช่ อันนั้นเป็นวิธีของของผม
เออไม่กระเป๋า
ใช่
พกไว้ก่อนเลยไม่ในกระเป๋าปุ๊บถ้าฝนตกปุ๊บเปลี่ยนเลยอันนี้เก็บเข้าไปแล้วก็เอาเท้ารองเท้าอีกคู่นึงมาใส่
เปลี่ยนเลยครับ ต้องเปลี่ยน ใช่
อ่า อันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะทำไงละนะ
แล้วอันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือรองเท้าจะไม่พังไม่มีการยับไม่มีอะไรเลยถ้าเราทำแบบเนี้ย
อืม อืม ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าส่งเสริมให้เราเนี่ยมีคนรักรองเท้าด้วย
ใช่
แล้วเราทำอย่างเงี้ยไปตลอดทำให้รองเท้าเราอยู่กับเรายาวสวย
ถูกต้องครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนการทำความสะอาดอ่ะการทำความสะอาดก็เหมือนเดิมครับสีขาวรีบทำแล้ววัสดุของเพสโต้รุ่นเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูดซับคราบสิ่งสกปรกต่างๆ
รีบทำ ใช่
ควรจะเมื่อเปิดปุ๊บเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรีบทำใช้ชุดทำความสะอาดใช้แปรงเหมือนเดิมแปรงขนม้าของ
ใช่
Kick Fresh นั่นแหละขัดได้หมดทุกวัสดุ
ใช่ขัดได้หมดใช่ครับ
แล้ววัสดุของเพสโต้รุ่นนี้มันค่อนข้างบอบบางครับ
อือฮึ
อันนี้สำคัญมากเรื่องแปรงใช่
แล้วมันเบาด้วยนะ อันเนี้ยมันค่อนข้างเบาเลยแหละแบบบอบบาง อันเนี้ย
ถ้าใช้แปรงผิดก็อาจจะเกิดเป็นขุยเป็นรอยเป็นอะไรต่างๆได้เลือกแปรงให้ถูกถูกต้องครับผม
เป็นขุยเป็นอะไรได้ ใช่ แล้วก็สีขาวเนี่ยเวลาคาบเนี่ยมันเด่นขึ้นชัดเลยเห็นชัดเจน
ใช่
แต่หรือว่าถ้าสมมติเราไป festival มาโดนยับยับแล้วเราคิดไอเดียว่าเฮ้ยอยากจะแบบว่าเป็นย้อมสีไปเลย
ก็ก็ต้องทำใจแล้วก็แล้วแต่สะดวกกันดีกว่าอันนั้น
ก็ได้นะก็แล้วแต่นะเออก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เลย เพราะว่าอย่างบางทีอะ
ใช่
festival เนี่ยมันไม่ใช่คราบสกปรกบางทีคราบสี
สีต่างๆเนี่ยมันมันตกเละเทะแน่นอน
โอ้โหอะไรเลอะเทอะไปหมด ใช่แล้วมันจะทำแบบทำแทบทำไม่ได้เพราะบางที
คือผมเข้าใจทุกคนที่ไปเที่ยวก็อยากจะสวยอยากจะหล่อทุกคนแต่ว่ารองเท้าเราแพงอะนะก็ต้องก็ต้อง
อืม ใช่ต้องระวัง
save กันนิดนึง
หรือไม่ก็ถ้าอยากหล่อก่อนไปงานเนี่ยโอเคให้คนอื่นเห็นเฟี้ยวๆก็ได้กลับมาก็ต้องทำใจนิดนึง
ใช่
นะครับเพราะบางทีงานเขามีเขาเรียกเขาใช้สีอะสีแบบเล่นนึกออกไหมเขาฉีดสีบางทีแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่เราก็ไม่รู้ไง
ใช่ แล้วเราจะไปโทษ ทางงานเขาก็ไม่ได้ไงเราใส่ไปเอง
งานไม่ได้ ใช่ เราคงเข้าใจเป็นทุกคนอ่ะไปไป festival มาจะเละเทะอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ใช่
เรียกว่าไงอ่ะไม่ทำใจก็ต้องเปลี่ยนเอาเป็นคู่ที่แบบว่าลุยนะครับ
หรือถ้าแบบ กำลังทรัพย์พอก็ซื้อ save ไว้สองคู่เลยแล้วก็ลุยไปเลยคู่หนึ่ง
ใช่ save ไว้ลุยไปเลย ใช่จบจบไปอย่างนั้นเฟี้ยวๆไป
อ่าแบบนั้นก็ได้
นะครับ
โอเค ส่วน อีกอย่างหนึ่ง
สเปรย์สเปรย์กันน้ำอันนี้
อ่า อันนี้ต้องใช้อยู่แล้วก่อนจะเดินออกจากบ้านตลอดเนี่ย
ใช้อยู่แล้ว อืม
พ่นก่อนครับพ่นก่อน
ใช่สองรอบ
ใช่
สองรอบถึงแม้ว่ามันจะมีรูแต่อย่าลืมว่ามันมีเป็นสองชั้น
ถูกต้อง
แต่ยังไงส่วนที่ว่าเป็นวัสดุเนี่ยมันมันกันแน่นอนอยู่แล้ว
ฉุกเฉินมาเนี่ยรองเท้าสีขาวถูกน้ำหกใส่น้ำดงน้ำแดงกินโค้กอะไรแบบนี้หกใส่เนี่ยมันช่วยได้
อันเนี้ย ใช่ ใช่
save ได้ได้เยอะเลยครับ
ใช่เพราะอย่าลืมว่าอย่างบางทีเราเราไม่พ่นใช่ไหม คราบสกปรกมันโดนคือร้อยเปอร์เซ็นต์
ปุ๊บมันดูดปาบเรียบร้อย
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าถ้าเราพ่นเนี่ย ถึงแม้วัสดุมันจะเป็น mesh มันมีรูเยอะก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันช่วยได้
ใช่
นะครับมันช่วยได้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าของเราไม่แพงห้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม ครับผมใช้ได้
ใช้ได้
ยาวๆเลยดีกว่า
แปดถึงสิบคู่ประมาณนี้
คือมันก็อยู่กับเวลาเราพ่นด้วยบางคนมือหนักก็ก็อาจจะหมดไวเหมือนกัน
ใช่บางคนแบบโอ้ยกูอยากกันหนาๆเว้ยพ่นสามสี่รอบก็แล้วแต่แต่มัน
โอ้ย เอาเอาแค่แบบพอประมาณดีกว่าครับใช่
พอมาสองรอบไม่เกินสองรอบประมาณนี้เราแนะนำประมาณนี้
ประมาณนั้น
นะครับ ก็น่าจะจบนะสำหรับตัวเพสโต้ตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยแหละสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเสื้อผ้าสวยๆจาก
ใช่
Slum แอล ที ดีอันนี้คลุก
เหมือนเดิมครับผม
นะครับอันนี้มี Off-White ด้วยนะครับผม
ใช่อันนี้ก็เป็น ชั้นสองครับเป็นพวก
ฮูดี้ ชั้นสองของเราจะมีพวก resale ต่างๆ
Supreme Off-White Bape ประมาณนี้ครับขึ้นมาชมกันได้ตลอด
ใช่ ประมาณนั้น ชมกันได้เลยตัวแรๆแล้วก็มีนะครับผมแล้วก็ส่วน อี พี นี้เนี่ยคงน่าจบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเสื้อผ้าสวยๆจากจาก Slum แอล ที ดี แล้วก็ Ice Cream Union Mall ชั้น
ใช่
เอฟ สาม มาช็อปมาอะไรกันได้ส่วน อี พี หน้าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเรามาดูกันนะครับผมแล้วเจอกัน